ข่าวประชาสัมพันธ์จากพรรคประชาไทย พรรคประชาไทยโดยการนำของดร.บุญยงจันทร์แสงหัวหน้าพรรคประชาไทย วันอาทิตย์ที่ 1 กันยายน 2567 พรรคประชาไทย จะจัดประชุมจัดตั้งสาขาพรรคประชาไทยจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อเตรียมความพร้อมในการส่งลงสมัครสสเขตเลือกตั้งจังหวัดบุรีรัมย์ครบทุกเขต ดร.บุญยงจันทร์แสงหัวหน้าพรรคประชาไทยกล่าว
วันที่1กันยาที่จะถึงนี้เห็นทางพรรคประชาไทยมีโปรแกรมกำหนดที่จะจัดประชุมจัดตั้งสาขาที่จังหวัดบุรีรัมย์แสดงพรรคประชาไทยจะส่งสสเขตที่จังหวัดบุรีรัมย์ด้วยอย่างนั้นใช่ไหมครับ
คือตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพรรคการเมือง 2560 เนี่ยทุกพรรคการเมืองต้องมีสาขาพรรคนะครับแต่ทีนี้พรรคประชาไทยแล้วก็ ต้องการสร้าง ขยาย กระจายอำนาจไปกับสาขาพรรคการเมืองต่างๆที่บุรีรัมย์เราจะจัดตั้งสาขาเป็นลำดับ ที่ 7 นะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็คิดว่าจะส่งสสลงที่จังหวัดบุรีรัมย์ทั้ง 10 เขตเลือกตั้งครับ
ประชาไทยเพื่อคนไทยเข้าใจประชาชนปณิธานต้องดังเป็นสักขี สามัคคีรองพัดสมัครสมานรวมก้าวเดินกันเข้าสู่อุดมการณ์สร้างรากฐานในเรามีเศรษฐกิจไทยประชาไทยเพื่อคนไทยเข้าใจประชาชน ปณิธานต้องดังเป็นสักขี สามัคคีรองพัดสมัครสมานรวมก้าวเดินกันเข้าสู่อุดมการณ์สร้างรากฐานในเรามีเศรษฐกิจไทยประชาไทยเพื่อคนไทยเข้าใจประชาชน เลือกต่างสีเป็นสายเลือดเดียวเดียวกันผูกเป็นเกลียวสัมพันธ์ให้มั่นหมายทุกชีวิตของทุกลมหายใจ ประชาไทยสร้างสายใยสามัคคี ประชาไทยเพื่อคนไทยเข้าใจประชาชน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นไตรรัตน์ สู้รวม